สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนี่คือรายการเพื่อนคู่คิดของธนาคารกรุงเทพจำกัดนะครับ เมื่อพูดถึงแป้งเนี่ยนะครับเราก็ใช้กันประจำอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแป้งฝุ่นแป้งแข็งอะไรก็ตามนะครับ แล้วก็มีทั้งกลิ่นทั้งสีให้เลือกกันหลายชนิดทีเดียวแต่ในโบราณนะครับไม่มีให้คุณได้เลือกซื้อใช้แล้วครับต้องทำกันเองอย่างเช่นนี้นะครับ แป้งดินสอพองที่เห็นนี้นะครับ เป็นแป้งที่ทำมาตั้งแต่โบราณกันแล้วนะครับวันนี้ท่านอาจารย์อมรพรวงศ์ฟักจะเป็นผู้แนะนำวิธีการทำแป้งดินสอพองให้ท่านได้หัดทำกันครับ
แป้งดินสอพองนะคะเกิดจากการที่เรานำดินที่ได้จากพื้นผิวดินเนี่ยนำมาใช้ดินที่ใช้นั้นเป็นดินที่มีสีขาวบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นดินสุกก็ได้ส่วนใหญ่แล้วเราจะพบแถบจังหวัดลพบุรีเมื่อได้ดินตามจำนวนที่ต้องการนั้นก็นำมาผสมกับน้ำคนให้เข้ากันนะคะกรองเอาส่วนที่เป็นกรวดทรายทิ้งไปซะก่อนนะคะโดยใช้ผ้าขาวบางจากนั้นพักให้ดินนี้ตกตะกอนนะคะการตกตะกอนนั้นจะได้มีน้ำใสๆนะคะสักประมาณหนึ่งคืนดินน้ำใสนั้นทิ้งไว้นะคะทิ้งออกไปเลยช้อนส่วนที่เป็นหน้าดินที่มีผงดำๆทิ้งไปเราจะเหลือส่วนที่เราเรียกว่าเป็นแป้งดินสอพองตกตะกอนอยู่นำแป้งนั้นมาหยอดเป็นเม็ดๆนะคะการหยอดนั้นอาจจะใช้พิมพ์ขนมคุกกี้ช่วยในการหยอดเพื่อให้เพิ่มความสวยงามยิ่งขึ้นโดยใช้ผ้าขาวบางปูบนกระด้งนะคะหยอดแป้งตามต้องการแล้วนำไปตากแดดไว้ประมาณสัก สองถึงสาม แดดเพื่อให้แป้งนั้นแห้งสนิทดีจากนั้นก็นำแป้งเนี่ยมาอบร่ำควันเทียนนะคะประมาณ สองถึงสาม ครั้งเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้น จากนั้นเราก็นำแป้งนั้นไปเก็บในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดเพื่อเตรียมที่จะใช้ต่อไปการใช้แป้งดินสอพองนั้นเราอาจจะใช้ร่วมกับน้ำอบไทยในเวลาที่มีหน้าร้อนก็ได้ค่ะ
แป้งดินสอพองนี่นะครับก็มีประโยชน์หลายอย่างทีเดียวนะครับแล้วก็ทำง่ายๆด้วย ใช้แก้ผดผื่นคันก็ได้ใช่ไหมครับอ๋อและมีอีกอย่างนึงครับใช้แต้มหัวสิวโดยเอามะนาวบีบไปสองหยดเท่านั้นแล้วก็แต้มหัวสิวไว้ ก่อนนอนนะครับรับรองว่าหายครับ พรุ่งนี้ติดตามรายการของเราใหม่สิครับเรามีเรื่องแป้งเกสรดอกไม้ครับอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ